ปวดไหมตอนนี้
ปวดอยู่ตรงนี้ตรงนี้
เดินกลับมานะฮะ จากไหนถึงไหนครับ
อ่ะ
ปวดจากไหนถึงไหน
เนี่ย
อ๋อโอเคครับ
เอว ช่วงบนก้นกบนี่ก็ลง ลงสองขานี่เลยแต่ข้างซ้ายหนักมาก
โอเค เจ็บไหมเนี่ย เจ็บเลย
ตอนนี้เจ็บอยู่
เจ็บแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคเป็นมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครึ่งปีแล้วครับ
ครึ่งปีแล้วนะ
ครับ
หมอวิดีโอเป็นวิทยาทานหน่อยนะครับ
ครับผม
เช็คเลยบิดเลยเยอะๆเลยสบายขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ย
ครับสบายขึ้นครับ
อ่า โอเค เจอกันไม่ถึงชั่วโมงเนาะสบายขึ้นเลยนะ
ครับผม
เป็นง่าย
ตึงนิดนิดอยู่
โอเคอ่ะไหนลองนั่งห้องน้ำดูสิครับ นั่งเลยไอ โอเคลุกขึ้น ปกตินั่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ค่อยได้
ก่อนก่อนหน้านี้ไม่ได้โป่งครับ ถึงไหมอ่าปวดไหม
ปกติจะจะถึงยาก
ปกติจะยากใช่ไหม
ยากมาก
ตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมโอเค
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
อ่านเยี่ยมเยี่ยมโอเค ดีโอเคไหมเยี่ยมไหม จ้ะโอเคนอนคว่ำหน้าอีกทีครับ